อ่าสวัสดีครับผู้รับชมรับฟัง วันนี้ก็มีกิจกรรมของอ่าโรงเรียนอนุบาล ของพี่พระใบฎีกาพิษณุท่านเลี้ยงหมูกระทะเด็กๆที่มาช่วยงานแล้วก็ผมก็มีสมาชิกใหม่อยู่ประมาณสักเจ็ดแปดคนนี่แหละ ข้างบนเขาปาร์ตี้หมูกระทะของเราปาร์ตี้ไวๆอ่ะมาเร็วพวกเราชนปามาชนกันชนกัน เย่ เย่ ไวๆกินดิบๆเคยกินกันนะท้องไม่อืดนะ แล้วนี่ชื่ออะไรครับ
ชินพัฒน์
ฮะ
ชินพัฒน์
ชินภัทรชื่ออะไรครับ
วัชรพงศ์ครับ
ฮะ
วัชรพงศ์ครับ
โอ้โหพูดเพราะนี่ชื่ออะไรครับ
สุชาติครับ
โอ้สุชาติชื่ออะไรคะ
วรามพร
อ๋อลำพร
อนุพลครับ
โอ้ชื่อเพราะเนี่ย
และนักเรียน
ฮะ
นักเรียน
ชื่ออะไรใหม่นะ
นักเรียน
อ๋อนักคลินทร์อังคนนี้พูดดังๆลูก
จีไร จีไร
อ๋อ
จอปู
อ๋ออันนี้ชื่ออะไรครับ
เอ้ยเอ๊ะนี่
ลูกกอก ฮะใครตั้งชื่อให้ลูกกอกอะลูก
ชวันวิทย์
อะไรนะฮะ ชวันวิทย์ตายนึกว่าลูกกอกตัวเหมือนลูกกอกเลย นี่ถ้าใส่ชุดหน่อยเหมือนเลยนะเนี่ย <laughs> หนูชื่ออะไรคะ
ชวันก่อน
ชวันกรโอ้ชื่อเพราะๆกันเลยเออคนที่นี่ก็ตั้งชื่อเพราะดีนะ แล้วอยู่ปออะไรคะนี่อยู่ปออะไรครับ
อนุบาลสามครับ
อนุบาลสามอยู่ที่นี่ไหมลูก อยู่โรงเรียนไหนครับ จำไม่ได้แล้ว
โรงเรียนบ้านห้วยไม้หก
อ๋อห้วยไม้หกอ้าว อนุบาลไหนครับ
ปหนึ่งครับ
อ๋อปหนึ่งโอ้มาม่าไวๆติดปาก ติดคอพูดไม่ออกเลยปหนึ่งปอะไรครับ
ปสองครับ
อืมตัวเล็กนี่ไม่กินข้าวเนี่ย
ปหก
ปอะไรนะ
ปหก
ปหกทำไมตัวแค่เนี้ย ทำไมหนูไม่กินข้าวเลยเหรอ กินบ้างนะลูกจะได้โตดูเนี่ยปปหนึ่งกับปหกมันห่างกันนิดเดียวเองอะ
ปสองครับ
ปปสองเออนี่ยังพอได้หน่อยปอะไรครับ
ปหนึ่งครับ
ฮะ
ปหนึ่ง
มาหนึ่ง แล้วเนี่ย
อนุบาลสามสาม
เฮ้ยทำไมตัวใหญ่ยังอ่ะ กินเก่งเนี่ยอนุบาลสาม ลูกกอก ปอะไรครับ
อนุบาลสอง
ฮะ
อนุบาลสองครับ
ไม่ตอบเลยอ่ะ จะกินอย่างเดียวอ่ะลูกกอกตอบหน่อย
อนุบาลสามอ่ะ
อนุบาลไหนครับ
อนุบาลสองอนุบาลสอง
อนุบาลสาม
อนุบาลสองอนุบาลสอง
อ้าว อ้าวเขาจะขึ้นสามแล้วนะเขาบอกบอกสามอ่ะ สรุปแล้วสองหรือสามครับ
สอง
สองอ่ะ ชักจะงงงเลขใช่ไหมเนี่ย เลขสองเลขสามไม่เหมือนกันนะลูกเลขสองมันอย่างนี้นะครับเลขสามมันจะสองวง โอเคไหม ไม่สนใจจะกินมาม่าเดียวละ
เนี่ย เนี่ยเลยอยู่กับตัว
หนูปออะไรคะ
ปสี่
ปสี่นี่ปสี่กับปหก
มงกับ
เท่ากันเลยลูก อืม
นี่นี่นี่ลูกสาวผมเลย
อืม
เออลูกสาวผมเลยคนนี้คนนี้ลูกสาวผม
มงเหรอ
เนื้อสวย
มาสองปีแล้วปสองปสอง
โอ้นี่วันนี้ปสี่แล้วเนี่ย
เออเออ
ขึ้นปสี่แล้ว
อาจจะแม่เนี่ยมง
แป๊บเดียว
ใครเรียนใครเรียนเก่งบ้างอ่ะ
มันอยู่อ่ะ โอ้ยคุยเรียกมันเนี่ย
คนนี้เรียนเก่งเหรอ
นี่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเรียนได้ที่อะไรครับ
อะไรอะ
เรียนได้ที่อะไร
อะไรที่หัว
ที่หกเออก็ยังดีเลขตัวเดียว
เออ เออ เด็กมีกี่คน
มีทั้งหมดกี่คนลูกห้องนึงอ่ะ
หกคนสวัสดีครับ
สิบสาม
ฮะ
สิบสามครับ
สิบสามได้เลขหกอ๋อ
เก้าขวบ
ฮะ
ปหกมีกี่คนลูก
สิบหกคน
โอ้โหทั้งโรงเรียนมีสิบหกคนเองเหรอปหกอ่ะ
ก็ทั้งโรงเรียนมีร้อยร้อยเก้าคนหรือร้อยสิบคนใช่ไหม
แต่ว่าผู้ผู้หญิงผู้หญิงกี่คนลูก
เออร้อยกว่าคนเอง
สิบเอ็ด
โอ้ผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายเนี่ย สิบหกคนผู้หญิงสิบเอ็ดผู้ชายก็ห้าสิ ใช่ไหม อ่ะหนูอ่ะ
ปสี่มีกี่คนห้องหนูกี่คนลูก
อ่ะผู้หญิงกี่คนลูก ทั้งโรงเรียนปสี่มีห้าคน
ไม่ใช่ค่ะแกสิบเอ็ด
อ๋อผู้หญิงกี่คน
อ่า
ผู้หญิงห้าคนผู้ชายหกคน อ๋อนี่ผู้ชายเยอะหน่อย เรียนดีไหมลูกใครเรียนเก่ง
เอาเก็บบอลเนี่ย เอาเก็บแก
หนูสอบที่เท่าไหร่
หนูสอบได้ที่ไหนลูก
ที่สาม
เอ้าก็เก่งแล้วเนี่ย
โอ้เก่งนี่
นี่ยังได้ที่หกเองนะคุยว่าเก่งนี่เขายังที่สาม
คนนี้ได้ที่หนึ่งอ่ะว่ะ
บูลลี่อ่ะ
คนไหนฮะ
หมอบูลลี่
ปหกเนี่ยเหรอลูก อ๋อ
ตอนแรกที่หนึ่ง
ชอบเลขอะไรชอบภาษาไอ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 
เจ้าหนัง เน้นที่สี่อย่างนั้นน่ะ
วิชาอะไรลูก
เออ อย่างนี้ที่สี่
คณิตศาสตร์อ๋ออยากอยากเรียนอะไรลูกอยากจบแล้วอยากไปเรียนอะไร
อย่างนี้ที่หนึ่งนั้นที่
อยากไปต่ออะไร
อย่างนี้ที่สอง มันงานที่สอง
อย่าบอกนะอยากเป็นลูกกอกอ่ะ
บอก
<laughs> ปล่อยเขาคนเดียวพอ
อะไรนะอันนี้อยากเป็นลูกกอก
คนนี้เป็นลูกกอก ไม่สนใจเลยกินขนมมากินไวๆ
พูดน้องก็พูดไทยไม่ได้
เขาอยู่ปปสองเขาก็งงปสองกับปสามเขาอยู่เนี่ย
ครูบอกพูดไทยไม่ได้เขาเป็นม้งพูดไทยไม่ได้
อนุบาล อ๋อพูดไทยไม่ได้เหรอลูก
ไม่รู้เรื่อง
เป็นน้องเหรอลูก
ใช่
แต่เขาพูดได้ไหม
เขาเป็นลูกกบ
สรุปแล้วเป็นใบ้หรือเปล่าเนี่ย
ได้
เขาเป็น
ไม่เป็นใบ้เขามงเขาฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อไม่ใช่นะ
เขาเป็น
อ๋อ
ครูบอกว่าพูด
มงค่ะ
อ๋อฟังไม่รู้เรื่องเลยเหรอลูกอันต้องดูพูดภาษามงก็ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกันไอเห็นเขาตะกิดเขากี้เขายังรู้เรื่องเลย
สวัสดีสวัสดีภาษามงว่าอะไรลูก
สวัสดีภาษามงว่าไงลูก
ลองลองลองบอกน้องในสวัสดีว่าอะไรภาษามง
แกหนูก็จำไม่ได้หรอก
ไม่สนใจแล้วกินอย่างเดียวแล้ว
ไฟ
<laughs> ชวนวิทย์ เออนะ อนุพงศ์อนุพงศ์คนไหนอนุพงศ์
อนุก
อนุพงศ์เรียนเก่งไหมลูก
ครับ ที่สุดแล้ว
อืม นักเรียนมีคน
ด่าเลยแหละ
ในห้องมีกี่คนนักเรียน
สามสิบเออสิบสิบสามคนละ
สามสิบแล้วสิบสามคนสิบ
สิบสามครับ
โอ้เลยมีน้อยเนาะปสองปสองหรือปอะไรลูก
ปสองครับ
อืม
ที่หนึ่งครับ
สอบได้ที่หนึ่งนะโอ้นี่นี่นี่สามนี่หนึ่งนี่หก
โตขึ้นอยากเป็นอะไร สุวัสดิ์ครับ
ฮะ อย่าอย่าบอกนะอยากเป็นกุมารทองอ่ะ
ตัวตก
ที่บ้านทำอะไรลูกที่บ้านทำอะไรปหกที่บ้านทำอะไร ที่บ้านหนูทำอะไรคะ
อาจจะ
ปลูกข้าว หมอปลูกกาแฟมีกาแฟด้วยเหรอลูก กี่ไร่อ่ะ
ไม่รู้
ประมาณ ปีหนึ่งเก็บได้เท่าไหร่กี่กระสอบ ไม่รู้เหมือนกันเคยไปช่วยพ่อแม่นะเก็บกาแฟอ่ะ เคยนะอ๋อ แต่เขาขึ้นดอยเก่ง เอาวัชรพงศ์คนไหนชื่อวัชรพงศ์ วัชรพงศ์อยู่ป
วันครับ
ปหนึ่งเอ้ยแต่ดูท่าทางจะเก่งกว่าคนอื่นนะเนี่ย ที่บ้านทำอะไรอนุวัชรพงศ์
ยังไม่กลับเหรอ
ฮะ ที่บ้านทำอะไรอ่ะ
ไหนเก็บข้าวเก็บของเปลี่ยนใจอีกแล้ว
ตอนนี้ใครมีเรื่องกับผมลำบากหน่อยนะนะพวกผมเยอะ
ผมเยอะ
แล้วรุ่นนี้เอาจริงด้วยนะเนี่ยไม่ธรรมดานะ
กำลังห้าวเลย
เออกำลังเอาเรื่องเลย
หลอกล่อแล้วนะ
<laughs> ได้ขนมไปอันนึงอยู่เลย
สวัสดี
นี่เรียนโรงเรียนเนี่ยอ่าผอหมดไหมฮะ เรียนกับผอหมดไหมฮะ
ภาษามงวันดีว่าไง
ว่าอะไรสวัสดี สวัสดีว่าไง จำไม่ได้โอ้โหตายหาแล้วลง
นี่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  นี่ครับนี่
นี่เขาเขาพูดไม่ได้เลยตอบไม่รู้
<laughs> ถามเลย
เพราะว่า
เขาเขาไม่เป็นภาษาไทย
พูดแต่ภาษามงครับ
ผมถามเขาชื่ออะไรเขาไม่รู้
กำลังได้
โอ้แจกมาไม่แจกน้ำด้วยล่ะ
เอาเอ้ยไปไปเอาน้ำให้เด็กที่
ได้ได้
ใส่น้ำใส่
ไม่มาเลย
เอา
อะไรเนี่ยหนูไปซื้ออยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่าดูเลยโอ้โห
เดี๋ยวได้กินน้ำตรงนี้แล้วกันน้ำตรงนี้เยอะ
โอ้ให้กินแต่ผงมาม่าเปล่า
เอ้าเราต้องหามวลชน
หามวลชนอย่าง
เนี่ยตอนนี้ใครมีเรื่องผมลำบากนะบอกให้ พวกเยอะกว่าเขา
หลอกได้แต่รุ่นนี้รุ่นอื่นหลอกไม่
อร่อยแต่เขาฟังรู้เรื่องไปบางคำนะ
รู้เรื่องครับรู้เรื่องอะไรแม่ใหม่ๆนี่ไม่รู้เลยครับ
อืม นึกว่ากุมารทองนึกลูกกอก
ชื่อ
มาใหม่ๆนี่ ครูก็พูดมงไม่ได้
ไม่รู้จะทำไงนี่นี่ผอไปเอามาเลี้ยงใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ขออยู่ที่โรงเรียนห้วยไม้หกนะเพราะบางคนยังไม่มาโรงเรียนผอต้องขับรถไปสิบสองชั่วโมง เป็นอะไรลูกทำไมถึงไม่มาโรงเรียนมาอยู่มาโรงเรียนนะ ไปเอาเด็กขึ้นรถมาให้มาอยู่โรงเรียน ดูเด็กผอเหนื่อย
เด็กชาย
บางคน
หมูกระทะ
เดินทางไกลมันเดินทางลำบาก ท่านก็เลยพอขับรถไปตามพอเด็กสองคน ไปเอามาเรียน ดูเนี่ย ต้องบอกกับเรานี่ทำประโยชน์กับเด็กเยอะนะ
เนาะ
ดัง
คนในกรุงเทพ เขามีสิทธิ์
อ๋อ อ่าหนูครับตอนนี้น่ะน้ำแข็งไม่มาตอนนี้เรารักษาแก้วไปก่อนนะลูกถือคนละใบ รอน้ำแข็ง รอน้ำแข็งได้กินเป๊ปซี่นะน้ำซี่น้ำแดง เอาไว้อย่าพึ่งเลยน้ำยังไม่มาโอ้โหมันจะออกท้องเลยนะอ่ะ อนุพงศ์
อนุพงศ์ น้ำสไปซ์มัน น้ำสไปซ์เลย
เดี๋ยวก็รู้มีอะไรก็กินไปเถอะ น้ำสไปน้ำเปล่าเนี่ย อ่าได้ทีนี้แจกแก้วแล้วทำไมรู้ป่ะเราต้องรอน้ำแข็ง เราต้องมีความอดทนนะว่าน้ำแข็งมาเมื่อไหร่เราก็ได้กินเมื่อนั้นแหละ ถ้าน้ำแข็งไม่มาก็ถือแก้วเปล่าอยู่นี่แหละ น้ำแดงมาละ
น้ำแดงมาแล้ว ต้อง ต้องบอกก่อนชื่ออะไรอ่าชื่ออะไรดีกว่า
อันนี้ชื่ออะไรลูกเขาเรียกอะไร
คนชื่ออะไร
เฮ้ยพูดได้อ่ะ
เฮ้ย
แต่กี้บอกพูดไม่ได้ น้ำแดงแล้ว
น้ำแดงด้วย
จะพูดได้ขอบคุณครับ
โอ้
ขนม เงิน
งอ
ข้าวปัจจัยปัจจัยพื้นฐาน
แสดงว่ามีลูกเล่นนะเนี่ย ถ้าไม่ไม่รู้ไม่ชี้
เอาใหม่เอาใหม่ถามก่อนชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ไม่รู้
ชื่อชื่ออะไรลูก
อันนี้อะไรลูกอันนี้อะไร
ชวันวิทย์ใช่ไหม
อันนี้อะไรลูก
ใช่ไหมใช่ชวันวิทย์ไหมลูก
ชื่ออะไรเรียกอะไรลูก
นี่อะไรอันนี้อะไรนี่อะไรน้ำอะไร
น้ำดำ สงสัยยังไม่ลงองค์ยังไม่ลงเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
น้ำอะไร แป๊บซี่ แต่สีแดงน้ำแดงรู้
เดี๋ยวรอน้ำแข็งรอน้ำแข็ง น้ำแข็งไม่มา เดี๋ยวเราปาร์ตี้กันทางนั้นอย่าพึ่งนะเอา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 ใจเย็นใจเย็น จะไฟมันจะมาหาเด็กกันเลย โอ้ เนี่ยเจ็ดแปดคนนะเนี่ย อ้าว รุ่นนี้นี่ตั้งแต่อนุบาลยันปหกอ่ะ
พี่พี่มีขนมตอบคำถามก่อนตอบคำถามก่อนอ่า
อืม
แต่ตอบได้ได้เหรอชื่ออะไรดีกว่าเอ้า
ไม่ต้องตอบง่ายไป
ตอบง่ายไปเหรอ
เดี๋ยวถามเลขเลย
อ่าถามเลขเอา
อ้าว
นับนับเลยเอา
สองพันคูณสามพันได้เท่าไหร่
ไม่กินดีกว่าวะ หนูไม่กินแล้วเหรอ
อ่ะ คนละอันลูก ต้องตอบช้า
ขอบคุณครับ
ครับ
อืม
แล้วชุดนักเรียนผอกินตรงไหนอะมามาด้วยป่ะ
เนี่ยครับ
ตรงนี้เหรอ
น้ำแข็งมาแล้วเว้ยอ่ะอ่ะ
ทำไม ปิดวงล้อมมันแคบลงวะเนี่ย ถอยไปดูเลย
พอไหมเนี่ย อนุพงศ์ ชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะลูก
นครินทร์
อ๋อนครินทร์อ๋อ หนูชื่ออะไรนะพัทยา ฮะ
วลัมพร
วลัมพร น่าจะลำเก่งนะ อ่ะชื่ออะไรนะ
ใช่
สุชาติอ่ะสุชาติ ชื่อเดียวกับสุชาติ
โอ้ชื่อผมโหลมากเลยเหรอ
อันนี้วีรวีรพลอะไรนะวัชรพล โอ้โหวัชรพล คนนี้ชื่ออะไรลูก ธีรพัฒน์โอ้โหที่นี่เขาตั้งชื่อไม่ธรรมดาเนี่ย
ทีละพัฒน์
นี่เข้าไปทำงานกรุงเทพนี่ถือว่าเกรดเอเลยนะ ชื่อไม่โหลเลยนะไม่ใช่ชื่อ
แต่ละคนอยากเป็นอะไรบ้าง
อยากเป็นอะไรลูก เป็นคน อ๋อโจรอ๋อ ก็ดีนะ จะได้มีที่อยู่ที่
ไม่ต้องดิ้นรนเลยใช่ไหม
ไม่ต้องดิ้นรนไม่รู้ อะไรก่อน นู่นน้ำแข็งไปเอาน้ำแข็งมาเดี๋ยวมีอะไรกินน้ำเดี๋ยวซดน้ำกันไป วางแข็งวางแก้วไว้วางขนมไว้ก่อนเอาแก้วไป ไปเอาเดี๋ยวมีน้ำแข็งมามีน้ำกินนะ อ่าค่อยๆไปลูกอย่าโดนเตานะลูกระวังเตา น้ำมาอยู่ท้ายรถ
เสื้อโรงเรียนลูกชายผมใส่พอดีเลยเอาใครเอาน้ำอะไรลูกอันนี้นี่น้ำอะไรน้ำอะไรบอกก่อน
ว่าบัว
น้ำแดงใช่ไหม รู้อีกน้ำแดง รู้จักในน้ำแดงอย่างเดียว เอาน้ำแดงไหมครับอันนี้ใช่ไหมอันนี้น้ำแดงใช่ไหม ครับ
เป๊ปซี่เป๊ปซี่
ไงของครับ ของครับครับเอาเอาไหนลูกน้ำแดงว่าน้ำอะไรเป๊ปซี่ เอาใครเอาน้ำแดงลูก หมูกระทะมันจะกินเลยกินมาม่าก่อนหรือมั้งเนี่ยนะ เออมาม่าอืดท้อง
ต้องกินเย็นเข้าไปพี่เดี๋ยวก็เต้น
เขาเรียกอะไรวางยาเดี๋ยวเราไม่ได้กิน เราตัดกำลังเด็กก่อน
อ๋อเรา
เนี่ยไม่รู้เนี่ยโดนเราตัดกำลัง
แกงเอามาเองอันนี้นี่ อยากได้นะครับ
อ้าวไม่กินเป๊ปซี่เหรอลูก
บัตรพยัคฆ์
ไม่มีคนเปิด
เป๊ปซี่มันอืดดี เป๊ปซี่มันอืดดีน้ำแดงไม่อืด
เอาน้ำอะไรลูก
เอาเป๊ปซี่
อ๋อเป๊ปซี่เหรอใครเอาน้ำแดงอีกไม่เอาแล้วใช่ไหม
มีคนนี้คนเดียวที่ตอบไม่ได้ อย่าให้หกนะลูกอย่าให้หกนะ วางหกนะลูกวางหก
อันนี้เดี๋ยวก็อันนี้ก็ไปนั่งข้างบนหมดนะครับอันนี้นั่งคุยกับเด็กเฉยๆครับครับอันนี้พาเด็กนั่งคุยเฉยๆเตาอยู่ข้างบนหมดเลยครับ
จริงเหรอ
ไม่เขากำลังหามวลชนอยู่ อะไรคะ
จะได้กินทีเดียวเลย
ว่าอวดเหรอ
ก็จะได้ไป โหน่งว่าไงโหน่งไม่ซื้อมาอีก